เปลี่ยนแนวใหม่
ทำไมอ่ะ
ลองไปเส้นอื่นดู
อ้าว แล้วไม่ไปแสงเทียนเหรอ
มั่วๆไปเลย ฮะ ก็ถ้าไปทางเดิมก็เคยไปมาแล้วไง ก็ไม่ต้องไปไกลมากก็ขี่เล่นเดี๋ยวลองเล่นถ้ามันไกลมากก็กลับโอเคนะ
มันวิ่งเข้าเมืองไม่ใช่เหรอ
เอ๊ะ อันนี้ออกเมืองแล้วเนี่ยเมืองอยู่นี่
ไม่หมายถึงเมืองกาญอ่ะมันวิ่งเข้าเมืองกาญ
เมืองกาญไปทางด้านโน้น
ไม่มันวิ่งเข้าตัวเมืองกาญ
อะไรนะ
มันวิ่งเข้าตัวเมืองกาญนี่
เมืองกาญทางนี้ อันเนี้ยจะไปทางที่แบบว่าที่ไปกับพี่น้องอ่ะมันจะเส้นแบบป่าๆขี่เล่นเยอะบรรยากาศนิดนึงไง
เออ
แต่ลืมไปว่าน้ำมันจะหมด เข้าไปก่อน มาช่วยพี่เปิดร้าน
โอ้โห
โอเคไหมร้านนี้เคยมายังไม่เคยฮะ
นี่เคย
เออจะเคยได้ไงวะ
บ้านนาคาเฟ่
ไปข้างนอกดีกว่านั่งนอกดีกว่าเฮีย ยังถูไม่เสร็จเลย มาเช้าจัด
จะได้ ได้บรรยากาศ โรแมนติก
เดี๋ยวพี่จะแต่งงานกันนู่นคือไปแต่งงานมันนู่นเลย เฮ้ยนะโต๊ะนั้นน่ะโต๊ะนู้นดีละเออ ขอนอนตรงนี้เขาใช้นอนกันนอนไปเลยเนี่ย เฮ้ยเก้าอี้นั่งไม่ได้หักอย่างนี้ แข็งแรงหรือเปล่า
โอ้ย ถ้าอย่างนี้ยังหักก็ทิ้งไปลดน้ำหนักเถอะ
สวัสดีครับ Teacher Biker ตอนพิเศษนะครับ
ไม่บอกว่าใส่สูทมาเลย
เป็นตอนสำหรับที่เราจะต้องมาท่องเที่ยวแบบขี้เกียจขี้เกียจนะ นี่ อยู่กับคุณลุงแก่ๆคนหนึ่งนะ เป็นชาวฟิลิปปินส์ นี่อยู่ที่บ้านนากาแฟนะครับ ที่ จังหวัด อะไรเนี่ย บ้านโป่งนะฮะ
จังหวัดบ้านโป่ง
อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะฮะ มาเจ้าแรกของที่นี่เลย
เจ้าแรก
บรรยากาศงดงามนะฮะ ครับบรรยากาศเป็นไงบ้างครับพี่
ดีครับ บรรยากาศน่าพักผ่อนครับ
เราจะอยู่ตรงนี้ตอนนี้ก็ประมาณตอนกี่โมงเนี่ย
เราอยู่ตรงนี้ถึงบ่าย 3ครับ
ตอนนี้ 8:13 น.นะครับ เราจะอยู่ที่นี่จนถึงประมาณ 6 โมงเย็น
เราจะเริ่มนอนกันแล้วครับ
โอ้ดูบรรยากาศแบบนี้ จะเป็นร้านกาแฟที่งามที่สุดตั้งแต่ผมอยู่ในราชบุรีมาเลยนะครับ
เรือใช่ไหม
เพราะเขามีพื้นที่มากมาย ลงเรือไปพายเล่นกันได้ โอ้โหไงครับ
ครับ
สวัสดีครับวันนี้
มันจะเชิฟไปไหนนี่
พามาชมร้านกาแฟนะ
ตอนนี้เราอยู่ร้านกาแฟนะครับ บ้านนาคาเฟ่
โอ้ชิบหายแล้ว โอ้โหตัวใหญ่มากอันนี้กัดไหม
กัดแต่ก็ไม่ไหวนะ
โอ้อูโน่จ๋า
เขาวิ่งหาซันด้วยว่ะ
โอ้รักเราเป็นเพื่อนกันมานานแล้วหมาเนี่ย
ซันก็บอกดี
จะใหญ่ไปไหน
ซันไม่อร่อยหรอก
ไม่กัดใช่ไหมครับ
แต่ดูเขาสนิทกับซันมากเลยนะ
เฮ้ยเราก็เพิ่งมาเจอกันครั้งแรกนะเราไม่น่าสนิทกันขนาดนี้ หูตัวใหญ่มาก เฮ้ยน่ารักดีว่ะ
ด้วย
โอ้ยตายแล้ว อ่ะมาลุกเอาโอ้โหไปวิ่งนู่นเลยลุกขึ้นเนินไปก่อน โอ้ตัวใหญ่มากเลยอะ เซลฟี่กันไหม นี่คือพันธุ์อะไรนะ
ไม่รู้อ่ะ
พันธุ์อะไรครับพี่ โอ้โห แล้วเป็นหมาที่เข้ากับบรรยากาศร้านมากเฮ้ยถ่ายรูปดิ ฮัลโหล พูดภาษาอังกฤษใช่ป่ะว่าหน้าตาเธออินเตอร์มาก ครับ
คุณน้อ ไม่ถ่ายให้มั่งเลย
อ่ะอุโน่ มันต้องซบโอ้โหมันคันหรือเปล่าอาการนี้คือคันหรือเปล่ามานี่แล้วนี่แล้ว
ไม่เอานะคนเต็มเลย
โอ้โห โอ้โห ว้า เออจะหนีไปไหน <laughs> ช่วยด้วย ให้เขาไปหาเฮียแล้วเฮ้ยจะเข้าร้านไปเนี่ยเอาไปกลับบ้านไปนู่นเลยไปนู่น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  โอ้โห
กุญแจ
แอะไปได้แล้ว เร็วจะได้กินไหมเนี่ย หนีเข้าร้านมันจะหนีตามเข้าไปไหมเนี่ย ตาช่วยด้วยอุ้ย จะขับเล่นด้วยหนี เอาเป็นมอคค่าก็ได้ครับ
มอคค่าเย็นเหรอ
ครับมอคค่าเย็นครับ เป็นร้านที่น่าถ่ายแบบมาก โอ้ในร้าน ที่นั่งเยอะมาก คือตอนนี้คือไม่มีอะไรนะกลัวหมาไปแล้วอะ <laughs> มันไม่กัดไม่ดื้อใช่ไหม มันไม่กัดไม่อะไรใช่ไหมแต่มันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม คุ้มข้าง เออไม่อยากเล่นตอนนี้ นั่งลง นั่งลง โอ้อย่าทำฉันนั่งลง นู่นคนนู้น นั่งลง สวัสดีครับ โอ้ยตายแล้วชีวิต <laughs> ทุกอย่างบรรยากาศเปลี่ยนไป อูโน่ก็มา <laughs> นั่งลง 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 จะใหญ่ไปไหน
ใหญ่ไม่พอเสร็จพักเดียวแม่งฉี่ใส่
ตกอยู่ในสถานการณ์ที่ อยากจะบอกว่าน่ากลัวมาก ผมมีหมาตัวที่ใหญ่มากมากตัวหนึ่ง มันจะ อะไรก็ไม่รู้แต่ว่า
ครูซันพบรักแท้นะครับ รักแรกพบเลย
เราพยายามจะไม่เล่นกับเขานะเดี๋ยวเขาก็จะไปนั่นไงครับ ต้องนิ่งๆไว้
เดี๋ยวเปิดเพลงรักแรกพบให้
เป็นหมาที่ใหญ่มาก แล้วพนักงานในร้านตอนนี้เหลือแต่ผู้หญิงหมดเลย ถ้าผมโดนกินเนี่ย เกดเด่นกินนี่ <laughs> ชีวิตมึงน่าอายมากเลยนะ
อร่อยเลยมึง
ตอนนี้มันยังไม่ไปครับ ดูไซส์มันวัดกับมือผม แล้วมันก็ตอนนี้มันนิ่งๆไปแล้วฮะน่าจะเบื่อๆแล้ว ปิดกล้องก่อนนะครับ ครับผมวันนี้อาหารเช้าครับเป็นกาแฟนะไอ้เค้ก banana อะไรวะ
บานอฟฟี่
ฮะ บานดอฟฟี่ นะครับผมกับ กาแฟ มอคค่ามอคคาเลเล่ ส่วนไอ้น้ำอุ่นนี่ของหูโชคใช่ไหมฮะ
อ๋อใช่ครับผม
โอ้บรรยากาศตอนเช้าวันนี้ก็มาจิบกาแฟที่ มันโปร่งนะราชบุรีนะฮะใครมาถูกใจร้านนี้เดี๋ยวก็จะแชร์ location ไปฝากเพื่อนๆนะฮะชาว TEACHER BIKER ครับ ความสุขไม่ได้อยู่กับการเดินทางซะทีเดียวนะครับต้องอยู่กับการกินด้วย
คุณอยู่กับการพักผ่อน
ฟังเสียงนกนะฮะทะเลาะกันเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆนะครับไปเดินดูเนินที่อยู่ใน ร้านกาแฟบ้านนากาแฟนะครับเขามีเหมือนเอาไว้แต่งงาน ถ้าใครอยากแต่งงานก็มาแต่งงานร้านกาแฟก็น่ารักดีนะครับนะส่วนพี่โชคจะแต่งงานละแก่แล้วด้วยอะ บรรยากาศสองข้างทางนี่
ถามเจ้าสาวก่อนนะอยากแต่งยัง ยังไม่รู้จักกันเลย
อ๋อคือเจ้าสาวยังไม่รู้จักกันเลย
ยังไม่รู้จักกันเลยเห็นหน้ากันเฉยๆ
อ๋อเหรอ
กะว่าแบบว่าเจอหน้าปุ๊บเออน้องครับแต่งงานกับพี่ไหมครับ คือพี่รีบ
พี่จะไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวพี่แก่ก่อน
ก็อันนี้นะเป็นบรรยากาศหลังร้านบ้านนากาแฟนะครับก็ใช้ได้นะเป็นไงพี่
ร้อน
มันประเทศไทยนี่มันก็ไปอยู่อิตาลีไปอยู่ ญี่ปุ่นอะไรไป เป็นบ่อปลาร้านเขานะครับสวยงามมาก ด้านหน้าเรานี่เดี๋ยวเป็น สมมุติว่าเรามาแต่งงานนะครับเราก็ทำให้เจ้าหญิงเอ้ยไม่ใช่เจ้าหญิงเจ้าบ่าวเจ้าสาวเดินปึ๊บปึ๊บปึ๊บมาด้านนี้ครับ แล้วก็ ดูด้าน หน้านะครับ ฟืบ
ได้ข่าวว่าครูซันกำลังจะแต่งงาน
กับแมวน้ำหรือไง
กับ อูโน่
<laughs> น้อง
แล้วย้ายมาอยู่เป็น ดูแลร้านกาแฟใช่ไหมครับ
คุณโน้มเป็นหมานะครับหุยดูร้านนี้
คนอยากจะรู้ว่าอูโน่หน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวครูซันเขาจะ
มีคลิป
มีคลิปให้ดู
อันนี้ครับก็คือบนเนินข้างบนนี้ผมเห็นภาพคือประมาณว่า
ตัวผู้ด้วย
ว้ายน้ำมันหมา นะครับผมเนินอันนี้เขาก็แบบว่าสวยงามขึ้นไปถ่ายรูปนะครับ หรือใครจะไปโยคะ ข้างบนก็เชิญ เดินไปเรื่อยๆ ถนนดีพื้นดีครับที่ท่านา ข้างๆนี่แบบว่าขึ้นเต็มเขียวๆนี่คงสวยน่าดูเลย
นี่คือถ้าไม่เกรงใจคงจะเอารถเข้ามา
โอ เค เอ๊ะมันสูงนะเนี่ย ไกลกว่าที่คิดจะขึ้นไหวหรือเปล่า ได้เรื่องเหมือนกันได้เรื่องเหมือนกันโอ้โหดูครับผมโอ้โหวิ่งทุกเช้าครับผม โอ้โหแน่นอนจริง โอ้โหเป็นไงครับ เราจะสัญญาว่า เราจะรักเจ้าสาวคนนี้ ตลอดไป นะบัตรหลวงก็ยืนตรงนี้ป๊าบนะ เจ้าจะรับ นางนี้ <laughs> หรือไม่ นะครับ บรรยากาศด้านบนนะครับสวยงามมาก
กำลังคิดอยู่นะครับว่าเจ้าของเนี่ยเขาลงทุนมากนะครับเขาคงจะเอาดินมากองกองกองแล้วก็ปลูกหญ้าขึ้นมา
เห็นวิวรอบๆของด้านนี้คือร้านกาแฟนะครับ ที่ตรงนี้ก็เป็นของเจ้าของที่เขาหมดเลยนะเพราะว่า เขามีพื้นที่อาณาบริเวณ
เพราะเขารวยครับ
รวยแน่นอนครับเห็นลงรถเมื่อกี้เนี่ย เป็นพอช นายวันๆเลย <laughs> จอดอยู่ในโรงรถด้านหลัง
คือหิวข้าวก็มีข้าวกินครับเขาปลูกข้าวไว้
มีกาแฟหิวกาแฟก็มีกาแฟร้านกาแฟตัวเอง
อยากกินปลาก็จับเอาที่บ่อปลา
ยอดเยี่ยมครับผมเนี่ยชีวิตที่ สงบสุข ที่หลายๆคนต้องการนะครับ
อ่าครับผม
โอเคครับผมก็เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาใครสนใจมาเที่ยวก็ลองมาที่นี่ได้นะครับ ชื่อว่าบ้านนากาแฟนะครับ ลอง search ใน
บ้านนาคาเฟ่
Facebook ก็เจอครับ บ้านนาคอฟฟี่คาเฟ่นะครับ ลองดูอยู่แถว อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะครับ ก็ลองมาท่องเที่ยวกันได้นะจ๊ะ บรรยากาศดีๆ แบบนี้ โอ้โห นี่ครับ